แทนที่เราจะอธิษฐานขอนู่นขอนี่ขอนั่นนะฮะผมอยากจะเชิญชวนทุกคนลองอธิษฐานขอให้พระเจ้าไม่ให้สิ่งต่างๆดูบ้าง Think like Christ Podcast รายการที่จะชวนคุณมองเรื่องใกล้ตัวผ่านมุมมองแบบพระเยซูคริสต์สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมซันสิทวีธีรกุลชน เราจะเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณในหูของคุณ
Now that you know, now that you เนี่ยปฐมกาลจนปัจจุบันพระองค์ก็อยู่ right here ตะวันตกตะวันออกอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน ความรักของพระเจ้าจะทรงสถิตติดตามเราไป
สวัสดีครับ วันนี้อยากมาชวนคุยเรื่องการอธิษฐานครับ หัวข้อวันนี้คือเราอธิษฐานง่ายเกินไปหรือเปล่า ปกติพี่น้องอธิษฐานยังไงกันบ้างครับ ผมขอสารภาพก่อนเลย ผมเนี่ยเคยอธิษฐานแบบสังกตายแห้งแล้งแล้วก็วนไปวนมาเนาะ บางครั้งผมก็อธิษฐานเหมือนเดิมทุกวันทุกเช้า แล้วก็ บางทีก็แค่อธิษฐานขอที่จอดรถ ขอให้สอบผ่าน ขอให้มีแฟน ขอให้ได้งานใหม่ เชื่อว่าหลายคนก็คงเคยอธิษฐานแนวๆนี้กันมาบ้างใช่ไหมครับ วันก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสอ่านหนังสือของ Craig Groeschel นะฮะชื่อว่า Dangerous Prayer แปลเป็นไทยง่ายๆว่าคำอธิษฐานสุดแสนอันตราย ซึ่ง Craig ก็ตั้งคำถามได้น่าสนใจว่าคำอธิษฐานของเราเนี่ยมันปลอดภัยเกินไปหรือเปล่า มันง่ายเกินไปหรือเปล่า ว่าแต่ทำไมเราต้องอธิษฐานให้มันยากด้วยล่ะ ทำไมเราไม่อธิษฐานง่ายๆแบบขอนู่นขอนี่ขอนั่นนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องดูก่อนว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยไม่ได้เรียกสาวกให้ใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะครับ ตอนพระเยซูเรียกสาวกเนี่ยพระเยซู บอกได้ว่าให้เขาแบกกางเขน ปฏิเสธตัวเอง ปฏิเสธ ครอบครัว ปฏิเสธ เพื่อนฝูง แบกกางเขนพร้อมตายแล้วก็ตามเรามานะครับ เปาโลบอกในโครินธ์บอกว่าเขา ตายต่อตัวเองทุกวันนะครับ แล้วก็เวลาที่เขาตายเนี่ยพระเยซูคริสต์ก็สามารถทำงานในชีวิตของเขาได้นะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เนี่ยหนึ่งใน character นั้นคือ character แห่งความยากครับ แห่งความเสี่ยง แห่งความปฏิเสธตัวเองนะครับในการที่เราจะติดตามพระเยซูคริสต์นะครับ ผมก็เลยคิดว่าการอธิษฐาน ให้ง่ายเกินไปเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรผิดนะครับ เราสามารถขอนู่นขอนี่ขอนั่นได้นะครับ แล้วก็อันที่จริงพระเจ้าก็เชิญชวนให้เราขอด้วยนะครับ แต่ว่าผมคิดว่า สัญญาณหนึ่งที่สะท้อนความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณมากขึ้นนะครับ คือการอธิษฐานให้ยากขึ้นครับ ในหนังสือเนี่ยเครกเขาเล่าเหตุการณ์หนึ่งที่มีคนมาถามเขาว่า คุณเชื่อหรือเปล่าว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ เชื่อ คุณเชื่อหรือเปล่าว่าพระเจ้าสร้างโลกและจักรวาล เชื่อ คุณเชื่อหรือเปล่าว่าพระเจ้ารักษาโลกได้ เชื่อ แต่ทำไมคำอธิษฐานของคุณมันแห้งแล้งแล้วก็ ดูเหมือนว่าพระเจ้าเล็กจังเลย โหพอผมอ่านเรื่องนี้เสร็จนะ มันสะท้อนถึงตัวผมด้วยนะ หลายครั้งผมอธิษฐาน เรียกได้ว่าดูถูกพระเจ้ามากเลยอ่ะ คือผมอธิษฐานขอที่จอดรถทั้งที่พระเจ้าสร้างจักรวาล ผมอธิษฐานขอให้ผมสอบวิชานี้ผ่าน ทั้งที่พระเจ้าเป็นแหล่งความรู้ทั้งมวลของมนุษยชาติ แล้วผมก็มานั่งคิดดูจริงๆแล้วคำอธิษฐานของผมเนี่ยมันง่ายเกินไปหรือเปล่า ถ้าเราไปดูคำอธิษฐานของ ฮีโร่ในพระคัมภีร์หลายๆคนฮะอย่างเช่นพระเยซูนะฮะ คำอธิษฐานของพระองค์เนี่ยหลายครั้งก็โหดมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคำอธิษฐานในสวนเกสเมเนนะฮะที่ พระเยซูอธิษฐานบอกว่าขอให้เลื่อนจอกนี้ออกไปก่อนนะครับ แต่ว่าขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะไม่ใช่ตัวของเขาเอง โหคำอธิษฐานนี้จริงๆแล้วโหดนะครับ แล้วก็พระเยซูก็เครียดมากอย่างชัดเจนนะฮะจนเลือดไหลออกมาเป็นเหงื่อเลยนะครับ เราอธิษฐาน ให้ยากขึ้นได้ไหม วันนี้ผมอยากจะมาเชิญชวนทุกคนนะฮะที่เราจะอธิษฐานให้ยากขึ้นไปด้วยกันนะฮะแทนที่เราจะอธิษฐานขอนู่นขอนี่ขอนั่นเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตที่ง่ายขึ้นดีขึ้นนะฮะ เราลองอธิษฐานกลับข้างดีไหมครับ เราลองอธิษฐานขอให้พระเจ้าทำให้ชีวิตเรายากขึ้นเราอธิษฐานขอให้พระเจ้าเนี่ย เบรกเราทำลายเราแล้วก็เปลี่ยนแปลงเรานะฮะ ผมคิดว่า ในการดำเนินชีวิต ของมนุษย์ทุกคนฮะเราจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นได้เราจะเติบโตขึ้นได้เราจะเป็นผู้ติดตามพระเยซูคริสต์ที่แข็งแกร่งขึ้นได้นะฮะ มันไม่ได้เป็นเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับแล้วก็มันไม่ได้เป็นเส้นทางที่ผ่านแต่เรื่องราวง่ายๆในชีวิตแล้วเราจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับแต่ผมพบว่า หลายครั้งการเป็น ผู้ติดตามพระเยซูคริสต์ที่เป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแกร่งเนี่ย ทุกคนล้วนผ่านประสบการณ์อันยากลำบากมาทั้งนั้นเลยครับ อับราฮัม ต้องทนไม่มีลูกเป็นเวลาหลายสิบปีนะครับ โยบถูกพรากทุกสิ่งไปจากชีวิตของเขาก่อนที่เขาจะกลับมามีทุกสิ่งอีกครั้งหนึ่งเป็น2เท่านะฮะโยเซฟผ่านเรื่องราวที่ รันทดมากกว่าที่เขาจะมาขึ้นเป็นผู้ปกครองอียิปต์ได้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่ามีอีกหลายคนเลย ที่เขาต้องผ่านเรื่องราวที่ยากลำบากในชีวิตนะครับก่อนที่เขาจะเป็น ผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ซื่อสัตย์แล้วก็พิสูจน์ได้ว่า คนคนนี้แหละสัตย์ซื่อในการรับใช้พระเจ้าจริงๆผมมีตัวอย่างเรื่องราวของผมเองที่อยากจะเล่าให้ฟังด้วยนะครับ มีเช้าวันหนึ่งเนี่ยผมก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็บอกพระเจ้าว่า ขอพระเจ้าทำลายผมขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงผมขอพระเจ้าสร้าง character ของผมใหม่ให้เติบโตยิ่งขึ้นตีสอนผมให้เป็นผู้รับใช้ที่ใช้การได้ของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อาเมนไปปกตินะครับก็ใช้ชีวิตปกติเลยนะครับแล้วก็ สัปดาห์ถัดไปก็เกิดเรื่องใหญ่ในชีวิตของผมที่ผมไม่มีวันลืมแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของผมไปตลอดกาลเลยนะครับ คือผม จะต้องเลิกกับแฟนที่ผม คบมา7ปีกว่านะครับแล้วก็ กำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชีวิตผมก็พลิกผันแล้วก็ไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้อีกเลยนะครับ โอ้โหสัปดาห์นั้นเป็นสัปดาห์ที่โหดร้ายมากสำหรับผมเลยนะครับแล้วผมยังคิดในใจเลยว่าโอ้โหวันนั้นที่ผมอธิษฐานขอให้พระเจ้า ยกระดับจิตวิญญาณของผมด้วยการเบรกผมด้วยการทำลายผมเนี่ยโอ้โหมันร้ายแรงจริงนะมันรุนแรงจริงๆเลยนะแต่ผมก็กล้าพูดเลยว่าเหตุการณ์นั้นแหละที่ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมจะกลายเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอย่างที่เหตุการณ์ธรรมดาทั่วไปทำไม่ได้เลยนะครับผม เข้าอกเข้าใจความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดของมนุษย์มากขึ้นเยอะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าพระเจ้ากำลังใช้เหตุการณ์นั้นในการสร้าง character ของผมขึ้นมาใหม่นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมอยากจะมาเชิญชวนทุกท่านนะครับที่จะ อธิษฐานให้ยากขึ้นนะครับ แทนที่เราจะอธิษฐานขอนู่นขอนี่ขอนั่นนะฮะผมอยากจะเชิญชวนทุกคนลองยืดขยายคำอธิษฐานของตัวเองออกไปนะครับ ลองอธิษฐานขอให้พระเจ้าไม่ให้สิ่งต่างๆดูบ้างนะครับลองอธิษฐานขอความยากลำบากในชีวิตดูมากขึ้นนะครับ ขอการตีสอนจากพระเจ้ามากขึ้นนะครับแล้วผมเชื่อว่าการทดลองการตีสอนที่มาจากพระเจ้าเหล่านั้นแหละจะเปลี่ยนแปลงเราให้เป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วผมเชื่อว่าคำอธิษฐานแบบนั้นแหละมันจะสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ความเป็นพ่อของพระเจ้า ความเชื่อว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเราให้เป็นผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อของพระองค์ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้เรามาลองอธิษฐานให้ยากขึ้นไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ